หมื่นเลย
โอเคครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมขอสู่เด็กเกรียนนะครับผมนะเรามา
ทำไมพ่อไม่ให้มั่งอะ แต่พ่อมีเงินตั้งเยอะนะ
อันนั้นตา
เกรียนเด็กกันนะฮะครั้งนี้
อ๋อ
แต่พ่อหนูอะ
เด็กมันมาเกรียนนะผม
หมื่นสามหนูไป
คือ คุณท็อปนะฮะเราคุณท็อปเขาเล่น การ์ด Vanguard นะฮะทีนี้เด็กมันก็มาคุยกับเขานะครับผมประมาณว่ามันรู้เรื่องนู้นนี่นั่นประมาณแบบ
แสดงว่าเรียกตาว่าพ่อใช่ไหม
เกรียนนะฮะเด็กเกรียนแบบพวก
แล้วถ้า
เออ
โอ้โหทำไมน้องออก
เกรียนแบบ
พี่ว่าน่าจะออกเยอะ
แฉไปทั่วอย่างนี้นะฮะอ่าสำหรับคนที่เข้าใจใน Vanguard ผมก็สามารถ
เยอะเยอะมากเลยนะ ซื้อบ้านสองแสนเลยเหรอ
ฟังได้นะผมเอาฮาฮาสนุกสนุกฮะอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสนะฮะ
ออกให้แม่ ไม่ไม่ออกออกออกให้อ่ะ
ฟังแบบสนุกสนุกฮาฮานะครับผม
ออกสองแสนตาตานี่ออกเจ็ดแสน
ไม่เกรียนจริงนะฮะอ่ะไปเดี๋ยวไปฟังกันเลยดีกว่าครับผม
ตานี่ออก ไม่ตานี่ออก
กับ เด็กเรียนนะฮะกับคุณท็อปนะฮะผมไป
ตาออกประมาณ
let's go ฟังกันเลย
ก็เมื่อกี้บอกว่าใครออกเจ็ดแสน
นะครับผม
ป้า
อ๋อป้า
ป้าออกเจ็ดแสน
เลยว่าน้องนี่ออกเยอะที่สุดอันดับสองอ่ะเด็กในบ้านนะ ก็อยู่กันกี่คนในบ้าน
อยู่ประมาณ ประมาณ เจ็ดคน
อืม
ที่รวมไอ้พวก แต่พวกสัตว์อะมีอยู่ห้า
สัตว์เหรอ มีห้าเลยมีอะไรมั่งสัตว์
มี มีหมานั่นแหละแต่ว่ามีหมาทั้งหมด
หมา
มีหมาทั้งหมดมี มีไอ้มีปูน
มีมีมีพันธุ์อะไรมั่ง มีแม่มีพันธุ์อะไรมั่ง
มีพันธุ์มีปอมผสม
อ่า
ปอมผสมไอ้นี่ ปอมผสม
มีไซบีเรียนไหมไซบีเรียนฮัสกี้
ปอมผสม ปอมแท้ผสมไอ้นี่ ปอมแท้ผสม บาง บางแก้ว
คุณท็อปถามดิ
แล้วมีไซบีเรียน
บ้านราคาเท่าไหร่วะลืมไอ้เหี้ยพูดใหม่ดิ
ไม่มีไซบีเรียนเหรอ แล้วมีอลาสกันมาลามิวไหม
ไม่มีมีแค่แบบนั้น
อืม
แต่ว่าลูกลูก
คือไม่ไม่ไม่มีหมานอกเลย
มีลูกมันอะลูกมันเป็นไอ้นี่ปอมแท้เลย
อ๋อเมื่อกี้บางแก้วกับปอมใช่ไหมผสมกันราคาเท่าไหร่
ไม่ได้ซื้ออันนี้เขาให้
เขาให้แล้ว
เขาให้เขาให้ไอ้เปียกปูนมา
แล้วจะขายไหมเคยอยากจะขายไหม
เนี่ยที่ได้อีกคอกนึงก็เป็นไอ้ดำนั่นแหละน่าจะได้อีกคอกนึงได้อีกคอกนึงน่าจะขาย
ขายเท่าไหร่
ก็ประมาณ ไม่รู้ต้องถามป้าก็ประมาณห้าพันเพราะเป็นที่ออกทีเนี่ยก็จะเป็นของปอมแท้ เพราะอันนี้ปอมแท้ผสมปอม
คือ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 ขายตอนเด็กเลยเหรอ
ใช่
ขายตั้งแต่เด็กหรือว่าจะขาย
ขายตั้งแต่
ขายตั้งแต่เด็กอะดีนะมันจะได้
ขายประมาณสี่เดือน ขายตอนมันสี่เดือน
เออ คือขายห้าพันเลย ตัวละห้าพันประมาณ
แม่จะจับขาย
อืม
แต่
แล้วแล้วไอโคโน่เออไอโคโน่ยี่ห้านี่นี่คือน้องซื้อมาหมดเลยใช่ไหม
ไม่ซื้อมาเด็กเดียว
เด็กเดียวแล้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 วมันมาได้ไงตั้งเยอะ อีกตั้งยี่สิบสี่เด็ก
ก็ แข่ง
อ๋อแข่งยึดแข่งที่ไหนอ่ะ
มี
หลังบิ๊กซีบิ๊กซีตรงไหน
แข่งแข่งยึดกูจะไปบ้างดีกว่าไอ้เหี้ย
บิ๊กซีมหาชัยเนี่ยเหรอ
แม่ง กูไปบ้างดีกว่า
ตรงไหน
อยู่
บิ๊กซีมหาชัยด้วย ไอ้บิ๊กซีมหาชัยกูไปกี่รอบกูแม่ง
เนี่ย อยู่ไอเอา
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ผมไปแข่งที่พม่า
พม่าเลย
ที่พม่า พี่ไปพี่ก็โดนไอ้พม่า พี่ไปพี่ก็อาจจะแพ้ได้ เพราะเด็กพวกมันโหด
แบบ พม่านี่เล่น Vanguard ด้วยอ่ะ
เล่น
มาเล่น
โหด
โอ้
Vanguard
มาก
โห
โอ้เหี้ยประมาณเล่น Vanguard นะฮะ
โหดโคตรเลย
เคยเคยเล่นกับมันอ่ะ
ก็
คิดผม
ชนะมาไม่กี่คนอะ
ทุกท่านคิดดูนะฮะพม่าเล่น
แต่ผู้ใหญ่
Vanguard ครับผม
บอกว่ามัน
เดี๋ยวนี้โลกเรานี่พัฒนาแล้วนะฮะ
แข่งกันเลยว่า ผมบอกว่าดิแพ้ยึดเย็กนะมีเท่าไหร่มาหมดเลย
แล้วแล้วมัน
ผมชนะขาดลอย
เราเราคุยกับ
บอกให้มาหมดห้าเด็กแล้วก็แข่งกับเด็ก
อ๋อแข่งกับเด็กพม่าด้วย
แข่งกับพวก พวกตัวประมาณเท่าหนู
อ่า
อายุประมาณ มสอง
อืม อ้าวทำไมมสองตัวแค่นี้ไง แปลว่าพม่าตัวเตี้ยเหรอ อื
พม่าอายุไม่เหมือนเรานะ
ม อ๋อ แล้วเราคุยภาษาพม่ากับเขาเป็นเหรอ
ไม่ผมพูดไทยออก
เขาฟังไทยรู้เรื่อง
ฟังฟังไทยรู้เรื่อง
แล้ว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 เราฟังพม่าเขารู้เรื่องเหรอ รู้เรื่องด้วย เคยเรียนเหรอ
เรียนประจำ
เก่งเก่ง
อืมเรียนเรียนกับใครอ่ะ
เก่งมากเก่ง
เรียนกับ ครูประจำชั้น
ยอมรับความเก่ง
ครูประจำชั้นนี่สอนพม่าด้วย
ก็ในห้องหนูอะ ครู ครูบอกให้เพื่อนเพื่อนอะ
อืม
เพื่อนหนูเป็นพม่ามีอยู่สามคน
อืม
มีไอโดมไอโดมที่เล่นเก่งที่สุดในห้องแต่ว่าแพ้หนู แล้วก็มีไอแตะไอแตะแล้วก็ไออันซอ
อืม
คือไอแก้วนั่นเอง
อ่า อ๋อไอไอโดมนี่คือคนพม่าไอคนที่เป็นพม่าใช่ไหมที่ได้บอกว่าเล่นเก่ง
พม่า เพราะแม่เป็นแม่เป็นคนพม่า
อ่าฮะ
พ่อเป็นคนไทยแต่ไอแต่
อ่า
พ่อเป็นคนไทยแม่เป็นคนพม่าเหมือนกัน พ่อก็ด้วยเพราะเป็นพี่น้องกัน
อืม อ่าอ่า โอ้ที่แปลว่าพม่าเล่นเก่งสุดเลยใช่ไหม มันเรียนเก่งมาก
มีอยู่คนเดียวที่ชนะหนูอะ
อ่า
แต่ว่ามันบอกมันไม่แข่ง
อืมไม่แข่งยึดเด็ก
แต่ว่ามันจะให้หนูยึด
ไม่แล้ว แล้วแล้วชนะเขามาชนะชนะมันไหมที่บอกว่ามันจะไม่ยึดเด็กน้องแต่น้องยึดเด็กมันอะ
เสมอ
เสมอ เสมอ มันมีเสมอด้วยเหรอ
มี แบบเหมือนอีกฝั่งหนึ่งนะ
อ่า
แบบไอ้นี่ เขา ผมผมเกือบได้หกใช่ไหม
อืม
แต่ว่าเวลาผมเกือบได้หก
อืม
ตอนนี้เขาอยู่ห้าใช่ไหมเขาโจมตีมาเกือบได้หกใช่ไหม
อืม อืม อืม
เขาบอกเขาเลิกเล่น
อ๋อ
เดี๋ยวๆ Vanguard แข่งมาก็เออ
อ๋อ
ก็แม่มาเรียก
Vanguard ที่กูรู้มันก็เออหก
อ๋อ
โอ้เรียกซะลั่นเลย
damage หก damage เท่า หก damage เท่ากันเป็นไปได้เหรอวะ
นั่น เดี๋ยว
อืมอ่าอ่าอ่า
มันแข่งกี่ damage วะเนี่ยไอ้เฮ้ย
รู้ ไม่ไม้เท่าไหร่
นี่แข่งกัน
อ่า
สงสัยเด็กแข่งสายเกรียนอืม
มา
ประมาณยี่สิบห้าสิบ damage
คือคือพม่านี่เล่นเล่นโคโน่กันหมดเลยเหรอ่ะถึงถึงได้โคโน่ยี่ห้าเด็กอ่ะ
เป็นบางคน
อ้าวแล้วเมื่อกี้น้องบอกว่าอะไรนะไปหยิบเด็กมาได้ยี่ห้า
อืม
เด็ก
ห้าก็เป็นผู้ใหญ่
ไม่ก็
ผู้ใหญ่ใช้เด็ก
โคโน่ แล้วเด็กอ่ะ
คือตอนแรกอ่ะจะเตรียมอัดคลิปฮอน
เด็กก็ใช้โนวา
แต่เจมแต่
ว่า
อืม
เนี้ยแต่เนี้ยมันฮาดี
เด็กโกเด็กโกเยอะแรกมันมีเยอะไป
ก็เลยอ่านมาให้ฟัง คนถ้าคนเข้าใจนะฮะก็จะรู้เรื่อง
เด็กมันแพ้อย่างเงี้ย
คือ
คนหนึ่งอ่ะคน
เอาฮาครับ
อ่า
หนึ่งอ่ะรู้ไหม
ผมอย่าคิดอะไรมากนะฮะ
คนหนึ่งเด็กโกมี
ฟังฟังฮา
คนพม่าเด็ก
เอาอย่าคิดมาก
คนหนึ่งเท่าไหร่
อย่าไปปวดหัวอะไรเลย
อ่า
สาม
เอาเอาฮาดีกว่า
เขาไป
ฟังเอาฮาดีกว่าฮะอย่าเราเราอย่าไปเครียดอะไรดี
โอ้พม่านะ
เปิด
กว่า
เด็กโกสามร้อยกว่าเด็กเลยเหรอบอกอืม
สามร้อยกว่าเด็ก
โอ้ เด็กโกพาลาดินเนี่ยนะสามร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดู
โอ้มันไม่คิดจะเล่น deck อื่นเลยอะเล่นแต่เด็กโก
คือส่วนคือส่วนใหญ่กูก็เออเห็นคนเขานะแม่งก็ไม่ถึงสามร้อยกันนะคนสะสมแม่งก็จัดเป็นเออสองสามเด็ก
มีเด็กโกโนวา แล้วก็ เด็กเกียม
มีมีอย่างละกี่เด็กมีอย่างละเท่าไหร่มีอย่างละกี่เด็ก
อะไร อันนี้บ้านสะสมเปล่าวะ
โกโกนี่สามร้อยละ
โกโกสามร้อย
อืม
แล้วก็
โนวา
โนวาประมาณร้อยกว่าเด็ก
โหร้อยกว่าเด็กอ่า
แต่ว่า ไอเด็กที่หนูใช้อยู่
อืม
ก็มีประมาณ สี่ร้อยเด็ก
อะไรนะเด็ก
สี่ร้อย
เด็กที่อะไรมี
เด็กที่หนูใช้อ่ะ
อ่าเด็กที่น้องใช้มีสี่ร้อย ทั้งหมดอะนะ สี่ร้อยเด็ก
หนูเปิดตู้มา
อื
โคนทับหนูเลย
ม
เพราะว่ามัดยางไม่ค่อยเป็นไร ทีแรกมันวางอยู่เนี่ยมันเป็นเด็กโกแต่เวลาเปิดตู้เข้าไปเด็กโนว่าอยู่ข้างเด็กเกียอยู่
อืม อืม เวลาเปิดตู้ก็หล่นทับหมดเลย มัดยางไว้ ไม่เจ็บเหรอ เวลาโดนหล่นทับ
แค่เลือดออก
โอ้โหเลือดออกเลย
อุ้ย
แล้วแล้ว
เนี่ยใส่กล่องแบบนี้ด้วย
ทุกอันเลยปะใส่กล่องทุกอันเลยปะ
อ่าน
คือสี่ร้อยสี่ร้อย deck นี่ใส่ทั้งสี่ร้อย deck เลย กล่องใส่การ์ดอะนะ
กล่องแบบนี้ใส่ทีละเด็กทีละเด็กอ่ะ
โอ้โหก็มีสี่สี่ร้อยกล่อง
มันมันเรียงต่อกันไว้แบบนี้
ก็มีสี่ร้อยกล่องแล้วแล้วใส่ sleeve ปะ
ใส่
sleeve นี่ใส่ทุก deck เลยปะ
เด็ก
อ
เป็น
ืม
ไอ้นี่เหมือนกันด้วย เป็นแบบไอ้เนี้ย
อืม
ก็มีอยู่คนนึงอ่ะ มีเด็กเดียวก็จริงแต่ห้าร้อยกว่าเด็ก
อืม เด็กเดียวแต่ห้าร้อย
เด็กชาโดคิดดูดิ
ชาโดนี่ห้าร้อยเลยเหรอ่ะแค่เด็กชาโดเนี่ยนะ
ครับ
โอ้ ทำไมเยอะจังวะ
ไม่รู้ ผมยึดมาหมดอะ แต่ก็ผมยึดมันมาแค่ชาโดนะผม ยึดมานั่นแหละแต่ว่าไม่เล่นผมก็เอาไปขาย ไม่ใช่ได้เด็กเกียร์
ชาโดห้าร้อยนี่ตีราคาเท่าไหร่วะ ตีคิดว่า
ของประเทศไทยนะที่ผมซื้อมาประมาณ เป็นบางร้านนะก็ประมาณสาม
อืม
กว่าบาทแต่พม่าพม่าที่เดินวันนั้นอ่ะ
อืม
เดินไปมีอยู่ร้านหนึ่งอ่ะผมมันได้ชาโดนะครับเขาบอกประมาณเท่าไหร่รู้ไหม
อืม
หกร้อยเจ็ดสิบ
เด็กเดียวเหรอ เด็กเดียวหกร้อยเจ็ดสิบ แล้วน้องมีสอยร้อยเด็กนี่คือจะขายหมดเลยปะ หรือหรือจะขายหรือหรือจะเหลือเด็กเดียว
ขาย ขายหมดเลยแต่ว่าเด็กเกียร์ยี่สิบห้าเด็กหนูจะไม่ขาย
คือสี่ร้อยเด็กนี่นี่รวมเกียร์ยัง
นี่นะ
อืม ยัง
อย่าง
สี่ร้อยเด็กนี่น้องจะขายเท่าไหร่ประมาณ
เด็กเกียร์เราขายประมาณ ก็เท่ากับ ที่ผมขายนะเด็กหนึ่งก็ประมาณ
อืม
หมื่นหนึ่งอะเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เป็นบางเด็กอะ
อืม
มี มีตัวโหดนะ
อืมอืมอืม
เด็กหนึ่งก็ปาไปเท่าไหร่แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวพี่จะขายลิงโจ๊กเกอร์เอาปะ ที่มีมีอันนี้ด้วยแล้วก็มีอันนี้ให้ด้วย
ผมมีหมดแล้วเด็กอะแต่ว่าเพื่อนเอาไปขาย
พี่ขายให้เจ็ดร้อย
คุณท็อป
แค่เจ็ดร้อยเอง อีลิเตอร์ใส่ sleeve ใส่อันนี้
พี่เขาบอกตังค์อยู่ไหนอะ
อ่า
ตังค์อยู่กับแม่
อ๋อ
คุณท็อป
ไปกันเชียก็อยู่กับแม่
บอกคุณท็อป คุณท็อปบอกมันดิเอาคุณท็อปบอกมันดิเอานุบัตธรรมะ
ฮะ
ตบเนี่ย
เอ้ยมี มีมีนุบัตธรรมะไทยแบบ
เป็นน้อง
ของจีภาคจีไหม
เออมีมีนุบัตธรรมะกับมุราคุโมะรู้จักปะ
จะซื้อ ของจีของของของจีของจี
เอาปะ เห็นน้องไม่มีนี่
ไม่ซื้อหนูไม่ชอบ เพื่อนหนูอะผมซื้อให้เพื่อนได้
อ๋อ
ภาคจีนะภาคจีนะ
เพื่อนผม ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว
ภาคจีภาคจี
ไม่ค่อยซื้อ
มันมันมันเป็นภาคจีนะ อ่า
มีเป้ามีเป้า
ขายขายเจ็ดร้อย
ภาคจีขายเจ็ดร้อยอ่ะ
ขายแปดร้อยอ่ะแปดร้อยเลยมันพี่พี่ซื้อมาตั้งสองพันเนี่ย
ภาคภาคจีนะ นุบัตธรรมะมุราคุโมะภาคจี ไอ้นี่สงสัยจะเป็นแนวเดียวกัน
พี่ขายให้ตั้งแปดร้อยนะยังไม่ใช้เลยมือใหม่ด้วยมือมือหนึ่งเลย พี่ซื้อมาไม่ไม่มีใครเล่นไง พี่ซื้อมาสองพันพี่ขายแค่แปดร้อยเอง แถมแถมมีส
ต้องถามเพื่อนก่อนว่าเพื่อนมันจะเอาหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่
แปดร้อยมันมีสลีปด้วยนะ
มันเป็นมันเป็นคนจนก็จริง มันใส่เสื้อขาดไปโรงเรียนแต่ว่า เวลามันใส่เสื้อขาดมาครูบอกให้ครูบอกให้ทุกคนในห้องอ่ะเย็บกางเกงเสื้อผ้าให้มัน
อ๋
นั่งเย็บ
เย็บเป็นด้วยเหรอ
โอ้โหแล้วมันจะไม่เป็น
โอ้โห
แปลว่าเป็นแม่สีเรือนนะเนี่ยเรา
ผมเนี่ยทั้งนั้นอ่ะ ทั้งนั้นอ่ะ
อืม
เลยผมซื้อให้มันมันบอก
อืมเก่งจริงเด็ก
โอ้ยขอบใจนะ
เด็กผู้มากความสามารถนะฮะ
ผมบอกว่าไม่เป็นไรเพื่อนเรา
อืม
โคตรสุดยอด
เพื่อนกัน
อืม
แล้วทีเนี้ยมัน
อืม
อนาคตชาติไทยกูรู้เลยว่า
ขอหนูใช่ไหม
อืม
โบ๊ทมีเด็กเกียร์ไหม
เป็นไง ไม่ใช่เลยนะฮะไอ้เหี้ยเจอเด็กแบบเนี้ย
ผมก็ให้มันเด็ก ที่แรก
ล่มดิ
นั่นแหละ
ลอยอะไร
แล้วก็ โอ้
เนี่ยเผลอๆพี่อาจจะขายไอ้นี่ด้วยชาโดขายแปดร้อย นี่ไม่รู้มีใครอยากได้หรือเปล่า พี่ขายพันหนึ่งเดียวเออเนี่ยอันเนี้ยเล็กเนี่ย
ชาโดเหรอ
นะฮะ
พันหนึ่ง
สำหรับใครที่ฟังอยู่นะผมก็
เอาปะ
ขายเท่าไหร่
เออเป็นคติสอนใจไว้นะผมว่า
ชาโดเอาเล็กไหน
คนเรานะฮะเวลาจะทำอะไร
พี่จะขาย ไอ้เด็กไหนก็ได้พี่จะขายเท่าไหร่
ควรพูดก่อนคิดนะผมหรือคนเรา
ถ้าถ้า
ไอ้เนี้ยกับ
นะผม ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวพูดออกมาโดยที่เราไม่ทำไม่ทำอะไรนะฮะ
ถ้าเป็นชาโดเหรอเอาพอพอพี่ไม่ขายหรอก เดี๋ยวพี่จะเอาไปแข่ง
เราควรจะพูด
แต่ถ้าเกิดชาโดพี่จะขายสักพันหนึ่ง
และเราก็ควรจะทำด้วยเราควรจะทำก่อนที่เราจะมาพูดให้คนอื่นเขาฟังนะฮะไม่ใช่ว่าเออเรามามโนเรื่องเองแล้วมาพูดให้เขาฟังนะฮะอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะผม
โดมากที่มันเป็นคนบ้าชอบ
เราคนเราครับผมต้องทำนะฮะ
เด็กเนี้ยนะ ไม่ของพี่มันมีสองเด็กนะลองถามนั้นก่อน
ทำก่อนที่จะมาเล่าให้คนอื่นเขาฟังคือเราต้องทำตัวเองก่อนนะผม
ของพี่มันมีสองเด็กไง มันมีชาโดภาคจีกับชาโดอันเก่า
ก่อนที่เราจะมาเล่าให้คนอื่นเขาฟังนะผมมันจะได้เป็น ดีต่อเราด้วยก็คือจะได้
อืม อันนี้มันจะมีนี่อันนี้มันจะมีบัตเตอร์เบด
เป็นความเอ่อ ความรู้ต่อเราด้วยนะฮะ
อยู่ นี่ไงบัตเตอร์เบด วะ นี่ไงบัตเตอร์เบด
อ๋อ
แล้วก็มีบัตเตอร์เบดตัวสีดำอ่ะบัตเตอร์บัตเตอร์ดาร์กเออแล้วก็มีบัตเตอร์เบดนะ
บัตเตอร์ดาร์ก แล้วทำไมไม่เห็นบัตเตอร์ดาร์ก
บัตเตอร์ดาร์กบัตเตอร์ดาร์กก็ตัวมันเมื่อกี้แหละแต่ว่าอันนั้นจะเป็นของไอ้นี่ไง มีบัตเตอร์ดาร์กอีกตัวหนึ่งแต่อยู่กับน้อง เออ
อืม
แล้วก็มีนี่แฟนทอมบัตเตอร์
อืม อืม
ตัวมังกรอ่ะ ลองถามมันดีว่าซื้อเปล่าพี่ขายให้ใบใบละสี่สิบบาท ไม่ไม่ไม่ในนี้ไม่มีในนี้ไม่มี พี่ขายให้ใบละสี่สิบบาทบัตเตอร์ดาร์กอ่ะ ถามมันเอาเปล่า
บัตเตอร์ดาร์กหนูขายประมาณ
น้องขายเท่าไหร่ใบละ
ใบละ พี่ขายผมขายห้าสิบ
อืม
ขายห้าสิบเลยเหรอ
เป็นบัตเตอร์บัตไอ้บัตเตอร์บัตเตอร์ดาร์กกับบัตเตอร์เบด สองคู่เนี่ยผมขายห้าสิบ
อืม
สองใบอ่ะ
คุณท็อปบอกดิมีบัตเตอร์เบดอินฟินิตี้ป่ะ
ใครซื้อสองใบลง
อ๋อสองใบห้าสิบ
คุณท็อปมีบอกดิถามดิมี
อ๋อ
แล้วก็มัน
บัตเตอร์เบดอินฟินิตี้ป่ะของโกพาดิน
เป็นที่เป็นไอเนี่ยนะ
ถามแม่งมาเลย
บัตเตอร์เบดบัตเตอร์เบดอะนะใบเดียวเจ็ดสิบ อ๋อบัตเตอร์ดาร์กใบเดียวเจ็ดสิบ
บัตเตอร์เบดแค่สามสิบบาท
อืม แล้วนี่ไม่ไม่ไปช่วยแม่ขายของเหรอ
บอกดิ
อ๋อ
คุณท็อปบอกดิบัตเตอร์เบดลิเบเรเตอร์ ของบัตเตอร์เบดลิเบเรเตอร์อินฟินิตี้ของโกพาดินเนี่ยมีปาเกตสามบอกถาม
อืม
ผมเสียวคืออย่างเดียวอ่ะ
อะไร
ไอเด็กไอเนี่ย อืม ไอเนี่ยขึ้นมาใหม่
เด็กอะไรขึ้นมาใหม่ ไม่ได้มีแล้วนะ
นี่มันมีที่พม่า
พม่ามันมันมันมีสร้างเด็กขึ้นมาใหม่เหรอ โอ้โห
เป็นเด็กมังกรแต่ไม่รู้อ่ะ
เด็กมังกร
เกียร์เด็กเกียร์แพ้มาแล้วอ่ะ
เกียร์คนนิโก้วะนะ แพ้มาแล้วเป็นเด็กมังกร
โหดสุด โหดโหดโหดกว่าทุกเด็กของพี่อ่ะ
Battle Spirit โอ้ยเฮีย
โอ้โหโหดกว่าทุกเด็กเลย
ก็ครั้งนั้นหนูไปแข่งไอ้ เด็กนั้นแหละ
Battle
เด็กนั้นเขาขายประมาณหนึ่งแสนบาท
เด็กเดียว หนึ่งแสน
โอ้โหไม่หนึ่งแสนได้ไง
มึงเนี่ยพูดไปได้ไงว่าหนึ่งแสนดิเหี้ย
ชนะเด็กเกียร์
โอ้โห
มันไปไม่ได้ ผมว่าเด็กเกียร์โหดสุดแล้วนั่นน่ะ
เด็กเกียร์นี่คือโหดโหดพอที่สุดในในทุกไอ้นี่เลยใช่ป่ะทุกแคนเลย
ที่เป็นพม่าก็เด็กเกียร์โหดสุดเลย
แล้วถ้าเกิดเป็นของไทยอ่ะ คือนี่เกียร์โหดสุดในพม่าเลยอะ
เจอเด็ก
ทั้งห้องหนูใช้เด็กเกียร์
ผู้มากความสามารถนะ ในอนาคตครับผม
แต่ว่าหญิงใช้เด็กไอ้นี่อ่ะหญิงเป็นบางคน
เอ้ย
มันชอบเด็กไอ้นี่
ไม่แน่ไม่แน่เออใครจะไปรู้เขา
อืม
เด็ก
อาจจะเออโตมามีความสามารถมากความ
เป็นทีเด็กโกกับชาโด
โคกับชาโดว์ผู้หญิงเนี่ยนะ
สามารถก็ได้เออ ไม่ดูถูกเขานะฮะแต่แค่ดูถูกแม่งไปตอนนี้กันนี่เหี้ย
ผู้ชายทั้งห้อง
เล่นเกียร์หมดเลย รวมน้องด้วยใช่ป่ะล่ะ
น้องหนูไม่เล่น
ไม่น้องอ่ะน้องอ่ะ น้องอ่ะ
น้องหนูเล่น
เออ
แต่ที่เป็นน้องหนูนะ ทั้งโรงเรียนอ่ะเป็นพี่มพี่มมหนึ่งมสอง จะเล่นแค่
คือนี่
ชาโดเด็กเกียร์
คือนี่โรงเรียนน้องนี่เล่นเล่น Vanguard กันหมดเลยอ่ะ หมดทั้งโรงเรียนเลย
แต่ว่าปหนึ่งปสองปสามไม่เล่น ที่เหลือเล่นหมด
แล้วครูครูไม่ยึดเหรอ
กูไม่เยอะกูปล่อย
ครูปล่อย
บอกแล้ว
ครูครูบอก อืม
ครูบอกว่าที่เล่นเสียเล่นเล่นแบบเล่นแบบเอาตังค์อ่ะห้ามเล่น
อืม
กูจะเห็นกูจะยึดเอาที่เล่นแบบยึดเด็ก
อ๋อ
กูจะไม่เป็นไร
อืม ยึดเด็กไม่เป็นไร
ตังเหมือนกันปะวะ
เล่นเวลาเรียนจะโดน
มันก็ได้แล้วเรื่องเวลาเรียน
ครับ ไม่เล่นเวลาเรียนเล่นได้ใครไม่มีงานอ่ะ ที่บอกว่าเล่นได้เพราะครูเป็น บางทีครูครูไม่โหดครูโหด
อืม
แต่ผอผอผอก็เล่นนะ
ถ้าถ้าเกิดพี่จะถ้าเกิดพี่จะซื้อเด็กเกียร์น้องน้องจะขายเท่าไหร่เด็กเดียว
ขายเด็กเด็กละสามร้อย
อืม เด็กเกียร์นะ
ขายพี่ สาม
อ๋อแล้วเกิดขายคนอื่นอ่ะจะขายเท่าไหร่
ขายคนอื่นขายคนอื่น ขายคนอื่นเหรอก็ประมาณห้า ไม่ห้าร้อยก็แปดร้อยอยู่แค่นั้น
แต่ว่าขายพี่ถูกมากเลย สามร้อยเอง เดี๋ยวนั่งดูก่อน พี่ไม่ชอบพี่ไม่ค่อยชอบเล่นเด็กเกียร์ดิ น้องน้องน้องพี่มันชอบเล่นเด็กเกียร์กับเด็กเข้า แม่งแม่งเล่นโคตรโหดจริง
แต่พี่ก็ไอพี่ไอ น้องพี่ก็สู้ไอคนพม่าที่เด็กออกใหม่ไม่ได้
โอ้
ขนาดเด็กเกียร์ยังแพ้ขาดลอย
เด็กมังกรนะนะ
เออ บอกว่าน้องนะคือกูเล่นเองแหละเออแค่นั้นแหละ
ไอ แพ้ขาดลอย
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่แค่เกรดหนึ่ง แพ้เลยเหรอ
ไม่แพ้ได้ไงล่ะครู เนี่ยไอตรงเนี้ยรู้ว่าขึ้นเท่าไหร่
เท่าไหร่
หนึ่งแสน
พลังอะนะ
โดนตีก็เข้าแล้วอ่ะ
เกรดหนึ่งพลังหนึ่งแสน
เกรดหนึ่งพลังเจ็ดหมื่นแล้วพลังหนึ่งแสนสงสัยแม่งเปิด
โอ้ โห
เอาไม่อยู่อ่ะ
trigger ประมาณสักเออยี่สิบใบแล้วแม่งหมด
แล้วถ้าเกิดเกรดสามอ่ะ
deck
จะไปเหลืออะไรล่ะ
เกรดสามเท่าไหร่เคยเห็นยัง
โอ้โหเคยเห็นแล้ว
เท่าไหร่เท่าไหร่
บอกไม่ถูก หลักล้านอ่ะ
เกรดสามพลังโจมตีหลักล้าน แล้วถ้าเกิดเกรดสองอ่ะ
สองก็มาหลักแสน
อ่ะเกรดหนึ่งหลักแสนไปแล้วนี่ แสดงว่าเกรดสองนี่ห้าแสนประมาณห้าแสน
ก็ มี
นะฮะ
เจ็ดแสน
ประมาณแปดแสนมั้ง
เอาเป็นว่าก็เป็นข้อคิดคติสอนใจนะผมให้
แล้วแล้วถ้าเกิดสมมติเป็นเกรดศูนย์นะเกรดศูนย์เท่าไหร่
เดี๋ยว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 ไอ้กูจะได้พูดตอนไหนเนี่ย
แต่ศูนย์ก็ประมาณ
เกรดศูนย์ประมาณหมื่น ห้าหมื่น อุ้ยแต่พี่ตกใจในเกรดหนึ่งพลังเป็นแสน
คุณท็อปปิดปิดไมค์หน่อยดิปิดไมค์นะปิดไมค์นะ
โอ้โหผมก็ตกใจ มันไล่มาปึ๊บ
คุณท็อปปิดไมค์หน่อยดิ
อะไรนะ
อะไรเนี่ย
ปิดไมค์นะ
โอ้โหยิ้มมันมาดู
ปิดไม
ปิดไมค์นะ
โอ้โห
ค์โอเค
แป๊บนึงปิดไมค์แป๊บนึง
ยอดเลย ผมก็วางให้มันโอ้โหเฮ้ยกูเลิกแล้วกูเลิกแล้วแพ้ขาดลอย
ปิดไมค์ตรงไหนไว้สัตว์
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหแพ้เลย
แพ้มาเลย
ไม่แพ้ได้ไง พี่แข่งพี่กับ
โอเคครับผมนะฮะอ่ะก็ได้ฟังกันแล้วผมก็ มันก็เป็นคติข้อคิดสนใจให้หลายๆคนได้นะผมในเรื่องการดำเนินชีวิตในเรื่องการใช้งาน สิ่งต่างๆหรือการทำสิ่งต่างๆผม ไม่ใช่แค่ว่าเราจะมาพูดเพื่อแบบอวดว่าตัวเองเก่งหรือให้คนอื่นรู้นะผมว่าเราเก่งนะเขา มีคนที่รู้เยอะกว่าเราเยอะแยะนะฮะแบบคนที่รู้จากรู้รู้ความจริงเยอะแยะมากกว่าเรานะฮะหรือมากกว่าคนอื่นนะผม มีคนที่รู้ความจริงมากกว่าเรามากมายนะฮะไม่ใช่ว่าเออเราเป็นคนเดียวที่ยืนอยู่บนจุดศูนย์กลางของโลกนะผมไม่ใช่นะฮะ ก็มันจะมีคนที่เก่งกว่าเราหรือคนที่มีความรู้มากกว่าเราอย่างอย่างเงี้ยผมถ้าเราไปพูดนะฮะ เหมือนเขายังไม่เคยเจอโลกภายนอกผมที่คนอื่นนะฮะรู้นะฮะผมแต่ถ้าเขาไปเจอโลกภายนอกเขาก็น่าจะคิดได้นะผมว่า เออ เขาจะทำตัวอย่างนี้ไม่ได้นะอาจจะเป็นงั้นก็ได้ผมแต่ตอนนี้ผมก็ขอฝากไว้กับหลายๆคนนะให้เป็นข้อคิดว่า อย่าพูดอย่างเดียวผมคือต้องทำด้วยนะฮะ พูดแล้วต้องทำให้ได้นะผมไม่ใช่ว่าเรามาพูดแล้วเราทำไม่ได้หรือเราไม่ทำนะฮะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมสำหรับคลิปนี้ see you again next time นะผมอ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันกับฮอนนะผมไม่รู้คลิปไหนแล้วผมไปแล้วบาย